เห็นบัตรไอ้โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะไอ้ทอมมันเสียงเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮีย ไข่โดนลูกหลงวะ
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้
โอ๊ย ลุกลุกลุก ลุก
ไอ้ยทีมหลังด้วยเหรอ
เฮ้ยเอ้ยทอนอะไรอ่ะมันให้ synchronize assassin เหรอ
อะไรอ่ะ ว้า ขยับได้ด้วยนะ
เออนี่
เออฟักสิ่งคนไหนไอ้สัตว์
มาแนว
Ghost Tower Synchronization Piece Complete ไอ้เหี้ย
โดนทาวเวอร์
synchronize มัน assassin นี่ เฮ้ย ไหนต้นน้ำจอยมาดิ โอ๊ย
ไอ้ เอาอะไรเฮียอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเหมือนภาคหนึ่ง อันนั้นมันออกวะ
เออทางออกทางออกทางออก
เฮ้ยมันบอกว่าต้องให้ทุกคนมาอยู่ในนี้
ใช่เหรอเออ
มันต้องมี3คนแล้วฉันเล่นคนเดียวทำไง <laughs> นี่
เฮ้ย
นี่
อ้าปล่อยกู
นี่ นี่ไงต้นน้ำมา
ไอ้เหี้ยต้นน้ำมาแล้วไอ้
สมัยมึงอะ
จอดำจอดำหนึ่งจอดำ
สมัยมึงอะ อยู่มันโหลดอยู่
อ้าว
อ้าว
เหี้ยที่หายแล้วโอ้ย
เก็บไว้โคตรมันเลยวะ
ไอ้เหี้ยเซลฟี่ด้วยนะมีคนเซลฟี่ด้วย
ไอ้ยกูไปอยู่ไหนเนี่ย
กดตัว R ค้างดิ
ไอ้
skip เลย
ไอ้
โอ้ย
ไอ้กูเพิ่งออกมาเมื่อกี้ดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอา
ต้นน้ำมันกระเด็นออกไปเลยไหนมายืน
มาเร็ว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 
มาให้มายืนดิมาอยู่ด้วยกันเออลากมันขึ้นมาโอ้ย
เอา
เอากระเด็นเลยเหี้ยออกเลย
หายเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าไอ้เหี้ยนี่มึงแขมเลย
มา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 
ไหนมาเปิด
กูไม่เสร็จหรอกวันนี้ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
ต่างคนต่างยืนจะยืนจุดไหนอ่ะเอาเลยทำไมพวกมึงติดไฟกันหมดโอ้ย
โอ้ย
หมด
ติดไฟติดไฟ
โอ้ย
โอ้ย
เลย
โอ้สวัสดี
The fuck
ฉันกำลังพูดกับ สัตว์แล้วเนี่ย ไอ้แกฮะ
ต้นน้ำมึง ไอ้ทอนมึงดูหวยต้นน้ำดิ
ที่อะไรวะเนี่ย ที่หัวอย่างงี้โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อะไรอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
บนฟ้า
ไปไหนแล้วเนี่ย ไปนู่นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยต้นน้ำมันกดตัว R ได้ว่ะนี่อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้ที่เราชนคนมัน ambulance มา
ใช่เหรอ
เฮ้ย hijack car เฮ้ยเราขโมยรถได้เราขโมยรถได้ขโมยรถได้
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย แพ้ไอ้เหี้ยแล้วขับรถได้ด้วยไอ้สัตว์
เอาดิขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูหลอยอ่ะไอ้สัสเลย
อ๋อต้องกด R ค้างอ่ะไปขับเลย
ไปเล ยวู้ฮู
เฮ้ยเราได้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 
้ ฮะ
เอาแล้วไอ้ทอนรอนะ
เอาต้นน้ำอ่ะ
ต้นน้ำตกรถ
ไหนอะ
โคตรปั่น
ไหนอะ
ไหนต้นน้ำ
อยู่ ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เอาไปอยู่นู่นได้ไงวะ
ไปสำรวจโลกโอ้โหแบบมันโคตรใหญ่
Let's go แล้วใครมันกดในตัดไว้ไอ้สัตว์
อ๋อ เหี้ยรถ ambulance อยู่ในตัด
เฮ้ยมึงอยากกดดิ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ขับมา
ไอ้เหี้ยไม่ชอบอ่ะ
ถูกทางแล้วนะไอ้สัตว์
เฮ้ยจอดดิจอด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 
ไอ้ โอ้ย นี
เฮ้ยหนามบาส่ว่ะหนามบาสว่ะ
หน้าบ้านเหรอ
โอ้ตัวกูตัดตลอด
เฮ้ยมีคนขโมยรถไอ้เหี้ย อะไรอ่ะอ้าวมีคนเตะ
ตัวให้เกม
ไอ้โอ๊คช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
ช่วยกูด้วย
ไม่เท่เลย
ไล่เตะ ทำเพื่อนกูเหรอฮะ ทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูโอ้ยโอ้ยจะรู้เลย
ทำอะไรกูเอาอีก อะไรชุดบ้านเหรอ โอ้ยไอ้ชินี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน
โอ้โห
ชน
แล้วปิวแล้วกูปิวอย่าง
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยมีพลังมีพลังมีพลัง
ไกล
กูไปเอาพลังมาจากไหนอ่ะ
มีพลัง
โอ้โห
เอ้ยโอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย synchronize synchronize synchronize
ซิงโคไน
แอะ
ตกรถใช่ตกรถ
No, no, God, no.
ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
อะไรอะอะไรวะไปลากอะไรมาเออ
มึงลองชนดูมึงลองชนดู
The fuck ได้สวีทดิ
มันมี
มีคนอยู่ข้างใน เอ้ากูไปนั่งกับมันเหรอ
โอ้ย
ไปด้วย
เฮ้ย ขึ้นมามึงขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปดิขับดิ
ไปดิตัดไปดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยคนข้างหลังเตะรถด้วย
โอ้
โอ้
ย
เอา
พิซซ่าบอย
เอาพังพัง พัง
พังไอ้เหี้ยพังหมดร้านพิซซ่าเขาไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกล้วยมันจ่ายไม่หยุดเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเผ็ดฟิกนี่หว่าเผ็ดฟิกไอ้เหี้ย
โอ้ย ไปอ่ะไปดู Netflix กันเฮ้ยนี่กูไอ้สัตว์
เผ็ดฟิก อ้าว กูนึกว่าจอทีวี
ไป
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
สนามเราไปดู Netflix กันดีกว่า ไอ้เหี้ยเราลบมันอยู่สภาพนี้ได้ยังไงวะ
ชนดิชนดิโอ้
โอ
ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ย กูไม่ปีนด้วยไอ้เหี้ยกูเห็นสิ่งนี้แล้วกูรู้เลยว่ามันทำอะไรได้ไอ้สัตว์นี่ไงกูว่าแล้ว
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ย
Another one.
เฮ้ยระเบิดนิวเคลียร์
อุ้ยเหี้ย
เอา
ฮิโรชิมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
มาแล้
นิวเคลียร์
ว
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ฮิโรชิมา
แบะ
สนามโคก
ไอคนพวกเฮียนี่ก็ใช้ชีวิตได้ตามสบายแล้วทั้งที่นิวเคลียร์เพิ่งตกมาเมื่อกี้ไอ้สัตว์เลย เอา
โอ้ยเหี้ยกาโบ
The Big Red Button คิมจองอุบ
เหี้ยจิมจองอุ๊บ
ไอ้ ชุดฟอเอา ฟอเอาปุ๋ย
พอเอาบอย
เหี้ยได้เงิน20,000เหี้ยแค่
นี่ทิ้งนิวเคลียร์ได้เงิน20,000เลย
คิมจองอุบ
เฮ้ยมีสระน้ำมีสระน้ำ
เออ สาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำ
เฮ้ยสนามสนามสนาม
เอาบอลไปด้วย
เอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอาเข้าทางนี้เข้าขวาเข้าขวา เล่นน้ำเฮ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์
เฮ้ยห่วงยาง ยูฮู อ๋อต้องปล่อยตัว
ไป อู้หู
เย้
เอ้ยกูเลยอ่ะกูตกขอบกูตกขอบ
กูเล็กเหี้ยนี่มานานละ
เย้เล่นน้ำแล้ว
ไอ้น้องเราดูพี่เลย
อยากเล่นน้ำมานานเอือ เหลือเกิน ไปเลย
ไป
ไอ้เหี้ยตก มานี่มาเล่นกับกูกูเหงา
เฮ้ยนี่มีโดดด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เอา ไม่ยอมโดดเหรอ
นี่มึงดูกูดูกูดูกู ดูกูข้างบนนี้ข้างบนนี้ดูดูดู
อะไรอ่ะ โดดโดดโดด
วู้ฮู้
ไปโดด อืม ปึ๊บ
อะไรวะน่ะ
เออ
เฮ้ยอันนี้น่าเล่น น่าเล่นจังเลยยูฮู
ดึง
ไอ้เหี้ยทะลุออก
ดึง ดึง
กำแพงมันรูเลย ไอ้เหี้ย ไป
มีอะไรอ่ะ
สวิง
เฮ้ย
สวิง โยงอยู่ไหนวะ
ฮะนี่มันมีคนมาโดดโดดแบบที่กูโดดเมื่อกี้อะมันเป็นแต่มันเป็นคนอ่ะ
ไหนอะ เอาไอโดดตรงห่วงยางเหรอ
เออเนี่ยมันโดดห่วงยางอ่ะ
ลมช้างลมช้างเว้ย
โอ้ย
ลมช้างเว้ย
มันจะเนี่ยไอทอนอุ้ยตัวเหี้ยว่ะ ตัวยังใหญ่
ขึ้นไม่ได้ตัวมันใหญ่อะ
ตัวใหญ่เกิน
สปินสปิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมึงหัวมึงยาวอ่ะเหี้ยเหี้ยคองยาวอ่ะ
มานี่
เหี้ยคองยาวไอ้เหี้ยนี่โกงโอ้ยหูวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยตกตก Bird watching and now we wait ฮะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไฟนกอ้า ไอ้ต้นน้ำไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ มองมาข้างบนดิ
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้โห วายตัวใหญ่วายตัวใหญ่วายวายวายตัวใหญ่
นี่กูปีนขึ้น
อ้าวเหี้ยแล้ว
ล้อกว่าล้อกว่าล้อกว่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกระเด็นนี่ เอ้า ขอโทษ
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะน่ะ อ่ะมานี่
โอ้ยเอากูนี่กู
เอาเฮ้ย
นี่กู
เลียไม่ได้เหรอ เลียไม่ได้
นี่โอ้ยฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
อ๋อ
ตกวะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ตอนปั่นจักรยานให้กูดูหน่อยดิ
จักรยานเหรอ ปั่นไงอะ ล้มอย่างไว โอ้ย
โอ้โห
มันปั่นยังไงอะ
มันปั่นไม่ได้ นั่งหลังอ่ะนั่งหลัง โอ้โห
อ๋อมันต้องทรงเหรอ
เอ้ยกูต้องส่งโอ้โหแล้วส่งไงอ่ะ
แน่เลย ฮะเฮียอะไรวะ
ฮะ อะไรวะ
เฮียอะไรวะเมื่อกี้
อะไรวะโอ๊ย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 
เอา เอา อะไรตีกอล์ฟเหรอ
Waiting more ghost เฮ้ย ghost
ฮึ
ฮะ
prop golf
prop prop
วัด
คือไง
กูว่าให้ทีมใครส่งไปแน่เลยสัตว์ดูทรงละ อ๋อ prop โอเคเข้าใจแล้ว
เหี้ย
เอ้า
อ่ะแล้วของกูมันล่มมันบังอ่ะกูจะตีไงอ่ะ ได้เหรอ ยังไงอ่ะ
เอาเฮ้ย แอะ
เหี้ยกูไม่มีของ
มันนี่ยังไงวะต้องเลียก่อนเหรอ
กดตัว E เลียเฉยเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมีหลอด
เยเค ตีกอล์ฟ
ไปไหนวะ โอ๊ย
ยูฮู แปะ
เอ๊ะ
เย
ทำไมได้แค่นี้เอง้อ่ะโอ้ยเหี้ย
เอา
โอ้
กระเด็นโคตรไกลเลย
กูอยู่ไหนเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ตำรวจไล่จับกู 190 เบรกนะเบรกนะเบรกนะทิมนะทิมนะทิมนะ โอ้ย กูไม่ได้หมายถึงว่าจะทิ้งอย่างนี้